วันที่ 20 มกราคม 2568 สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดปทุมธานี โดยนางเศรษฐมณี ทีลาหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดปทุมธานี พร้อมพนักงานสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดปทุมธานีลงพื้นที่ณที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ 12 ตำบลระแหง อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานีสนับสนุนสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดปทุมธานีในการประชาสัมพันธ์ร่างแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2568 ถึง 2575 แผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2568 ถึง 2573 ของสภาเกษตรกรแห่งชาติจัดทำขึ้นตามพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติพุทธศักราช 2553 โดยผ่านกระบวนการการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนเพื่อเป็นเครื่องมือของรัฐในการกำหนดทิศทางการพัฒนาภาคเกษตรกรรมของประเทศไทย รวมถึงเชื่อมโยงกับแผนพัฒนาการเกษตรในระดับจังหวัดสภาเกษตรกรแห่งชาติต้องการให้แผนแม่บทนี้เป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับภาครัฐในการกำหนดนโยบายและทิศทางการพัฒนาภาคเกษตรกรรมของประเทศไทยเพื่อทำให้คุณภาพชีวิตของเกษตรกรดีขึ้นมีรายได้เพิ่มขึ้นและส่งผลให้ผลิตภัณฑ์มวลรวมภาคเกษตรของประเทศไทยเติบโตขึ้นและสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติและแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 โดยมีเป้าหมายหลักในการยกระดับคุณภาพชีวิตและเพิ่มรายได้ของเกษตรกรรวมถึงเพิ่มผลิตภัณฑ์มวลรวมภาคเกษตรของประเทศตามแนวคิด 1 หลัก 2 ฐาน 3 ที่ 11 ทาง 32 วิถีสร้างความเข้มแข็งของเกษตรกรการพัฒนาเกษตรสีเขียวและการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรสู่ตลาดโลกมีการเชื่อมโยงกับแผนอื่นๆที่เกี่ยวข้องและมีแนวทางการขับเคลื่อนแผนสู่การปฏิบัติในระดับส่วนกลางภูมิภาคและท้องถิ่นรวมถึงการประสานงานกับภาคีและภาครัฐนอกจากการประชาสัมพันธ์แผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่ 2 ไปยังเกษตรกรให้รับรู้และมีส่วนร่วมกับแผนแม่บทแล้วสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดปทุมธานีโดยนางเศรษฐมณีทีลาหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดปทุมธานียังได้เสนอแผนงานพัฒนาแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่ 2 ต่อส่วนราชการในที่ประชุมที่ว่าการอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเพื่อผลักดันให้บรรจุเข้าในแผนพัฒนาจังหวัดและยังนำร่างแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่ 2 เข้าเสนอในการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดปทุมธานีพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 บับทบทวนประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2570 และแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2570 ระหว่างวันที่ 14 ถึง 15 พฤษภาคม 2568 ณ โรงแรมโนโวเทลกรุงเทพ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี